กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้ตรงกับวันพระแล้วก็เป็นวันสารทไทยนะคะ นำภาพบรรยากาศของบุญนะคะ ที่ได้รับมาจากญาติโยมนะคะ หลายวัดเลยทีเดียวนะคะ ก็จะทยอยลงให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนานะคะ โดยเฉพาะช่องใบเสมาลูกนิมิตนะคะ สบู่เบญจกายเป็นช่องที่ทำงานเกี่ยวกับพระศาสนา 90% นะคะ เพราะฉะนั้นภาพบรรยากาศแห่งบุญที่เห็นในขณะนี้นะคะ ก็จะนะคะมีมาให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญเรื่อยๆนะคะ ที่เห็นเป็นภาพบรรยากาศของแม่ขาวนะคะ ที่มาเข้าศีลนะคะ แล้วก็มาร่วมบุญนะคะ ในวันสารทแล้วตรงกับวันพระด้วยนะคะ ภาพที่เห็นเป็นภาพบรรยากาศบุญของวัดพุคารัตนารามนะคะ เนื่องจากว่าโยมเพ็ญไม่ได้ไปถ่ายภาพเองนะคะ ภาพมุมกล้องก็อาจจะนะคะเบลอๆนะคะ พอได้สื่อสารได้นะคะว่าตรงนี้นะมีบรรยากาศแห่งบุญนะคะ แต่ว่าจะให้ภาพคมชัดเหมือนโยมเพ็ญนะคะ ไปถ่ายด้วยตัวเองคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าได้ภาพมาแล้วนะ ก็จะต้องผ่านแอปนะคะ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันในการส่งต่อนะคะ ไฟล์จะถูกบีบอีกนะคะ แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคต่อการอนุโมทนาบุญนะคะ จิตใจเราต่างหากนะคะ ที่จะมีความหมายมีความสำคัญนะคะ กับการที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ภาพไม่ชัดแต่จิตของการอนุโมทนาบุญนั้นชัดนะคะ อานุภาพของการอนุโมทนาเกิดขึ้นเช่นกันค่ะ นำภาพมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ